อ่ะ
เอายัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้มานีอายุ กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
9 เดือนค่ะ
9 เดือนแต่ว่ามานีเนี่ยกำลัง ประสบปัญหานะครับ ก็คือ ผมเนี่ย ไม่ค่อยดกดำ คือเห็นเด็กคนอื่นเนี่ยมีผมดกดำแล้วเนี่ย เราก็เลยไป หาข้อมูลมาว่าจะทำยังไงดีให้เด็กเนี่ย
อืม
มีผมดกดำนะครับ คือดูจากมานีแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยดำไม่ค่อยหนา ปกติ9 เดือนมันควรจะต้องหนาและดำกว่านี้
ค่ะ
ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ไปเจอคุณสมบัติของดอกอัญชัน เขาบอกมาว่าดอกอัญชันเนี่ย มันจะมี สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับ เช่น ไปเลี้ยงบริเวณรากผม ซึ่งช่วยทำให้ผมดกดำ เงางาม หรือไปเลี้ยงบริเวณดวงตาจึงทำช่วยบำรุงสายตาไปด้วยในตัวนะครับ สรุปก็คือ จากการอ่านตรงนี้แล้วเราพบว่าดอกอัญชันเนี่ย มีคุณสมบัติทำให้ผมดกดำซึ่ง จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหา ตรงนี้ของมานีได้ บังเอิญว่าที่บ้านเราเนี่ยปลูก ดอกอัญชันพอดีนะฮะหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปเด็ดดอกอัญชันกันนะครับ
ค่ะ
ไป
ไป
ใครอุ้มอ่ะ ใครอุ้ม ไปเลย พาไปสิ ดอกอัญชัน มีที่เก็บไหม ใส่อะไรไป ใส่กระป๋อง ดอกอัญชัน ไปมานีไปเก็บดอกอัญชัน เพื่อให้มีผมดกดำนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมาเก็บดอกอัญชัน
อือฮึวันนี้เก็บดอกอัญชัน อึ๊บ
นี่ครับ ดอกอัญชันสีอะไรเนี่ย
สีม่วงก็ค่ะ
สีม่วงเลยนะครับ เก็บไป มานีช่วยแม่เก็บด้วย โอ้ มีเยอะเลย จะเอาเยอะประมาณไหนครับเนี่ย ทาทั้ง หัวด้วยทาทั้งคิ้วด้วยนะฮะมานี
ทาหัวด้วยทาคิ้วด้วยค่ะ
จะได้มีคิ้วเข้มดกดำ ตามสรรพคุณของดอกอัญชัน
คิ้วมานี้ก็ไม่ค่อยมี ผมก็ไม่ค่อยมี
ตอนนี้ได้ดอกอัญชันมา จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเอาไปเผื่อด้วยเผื่อไม่พอ เก็บอีกนะฮะ คาดว่าจะเก็บให้หมดต้นเลย ดูแล้ว มานีช่วยแม่เก็บด้วยดิ ช่วยแม่เก็บด้วย พอยังครับ มานีพอยัง
พอยัง
ดูนะครับตอนนี้คิ้วมานียังไม่ค่อยขึ้นผมก็ยังหัวล้านอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ ใช้ดอกอัญชันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู ผลลัพธ์นะฮะ
ไป
พอแล้วนะครับตอนนี้ ได้มาแล้วดอกอัญชัน เดี๋ยวเราก็จะ เอาดอกอัญชันไปทำการปั่น ไป เข้าบ้าน ตอนนี้มาสู่ขั้นตอนของการ ทำน้ำ ดอกอัญชันนะครับ
ค่ะ
ส่วนผสมก็คือ นี่ครับดอกอัญชัน
มีดอกอัญชันนะคะ
มี
เหล้าขาว
เหล้าขาว
เขาบอกสูตรนี้มานะคะ
แล้วก็น้ำเปล่า
ค่ะ
น้ำเปล่ามาทำอะไรเนี่ย
มาผสมเพื่อกับดอกอัญชันนิดนึงเพื่อให้มันเกิดน้ำอะค่ะ ตอนปั่น
โอเค แล้ว อันนี้คืออะไรตะแกรง
ค่ะ
ไว้กรอง
ไว้กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ
อันนี้ฮะ
อันนี้สเปรย์ไว้ใส่น้ำอัญชันลงไปแล้วก็ฉีดพรมที่ผมเด็กนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้ง แล้วก็พอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะฉีดเสร็จแล้วก็จะไปแช่ไว้ในตู้เย็นเตรียมฉีดต่ออาทิตย์ต่อไป
โอเค
ครั้งต่อไปค่ะ
ขั้นตอนก็คือเอาดอกอัญชันใส่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แต่ก่อนจะเอาใส่เราต้องเอาเกสรออกแล้วก็เอาก้านเขียวๆนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แพ้
นี่ผมเด็ด ก้านเขียวออก
ค่ะ
ปึ๊บ เด็ดเลยครับ ใช้เยอะไหมฮะเนี่ย
เอาทั้งหมดเลยค่ะ
ผมก็จะเด็ดเฉพาะตัวม่วงๆเลยอ่ะ เอาเฉพาะม่วงๆจริงๆประโยชน์มันอยู่ที่ม่วงหรือสีเขียวเนี่ย <laughs> ผมปรากฏว่า ประโยชน์ของมันอยู่ที่สีเขียวนี่ยุ่งเลยนะมันต้องอยู่ที่สีม่วง ดอกมันก็คือความม่วงนั่นเองเวลาเราทา เราก็ทาสีม่วงใช่ป่ะ
ค่ะ
ที่เราว่ามันจะทำให้ คิ้วดกดำเนี่ยก็เพราะว่าสีม่วงไปติดอยู่ตรงคิ้วเด็ก ดังนั้นมันก็ต้องสีม่วงนะครับ สีม่วงของดอกอัญชันนี้เอาไป ใช้เป็นสีผสมอาหารได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราจะใช้ประโยชน์ สรรพคุณของมันเพื่อ
เขาบอกว่าทาแล้วเนี่ยเลือดจะไหลเวียนดี ทำให้ผมดกดำ บางคนเอาไปทาที่ผิวเขาบอกว่าช่วยให้อะไรนะคะ
ผิวดำ
ไม่ใช่อ่ะ
ผิวมีขนขึ้นเหรอ
ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเลือดไหลเวียนดีทำให้การชาอะไรอย่างเงี้ยล
โอเคอ่ะเสร็จแล้วใส่ไปแล้วต่อไป
ดลง แล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปนิดนึง
อ๋อนิดนึงอ่ะพอแล้ว แล้วเหล้าขาวใส่ตอนไหน
แล้วขาวก็ใส่ตอนสุดท้ายค่ะผสม แล้วปิดฝา ได้ไหมคะ
อ่ะลองดูลองดู
อุ้ยอุ้ย
อ่ะ ทำไงต่อ
เอาช้อนมา ค่ะเอาช้อน เทใส่เลย เอาช้อนเอาช้อน
มันไม่เทใส่เลยอ่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวจะขูดขูดขูดอันนี้ลงมา ยังกินด้วยมือเลย
เจี๊ยบเทน้ำที่ เธอจะมาเอากลิ่นเป็นอะไร อ่ะ
ช้อนค่ะ
อ่ะยังไงต่อครับได้น้ำแล้ว กากมันก็จะอยู่ในส่วนของ ตะแกรง
ค่ะ
อ่ะ ได้น้ำสีม่วง
สีม่วงแล้วนะคะเราก็ผสมเหล้าขาวเข้าไปนิดนึง ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะประมาณนี้ นิดเดียว คนให้เข้ากัน
ผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่เหล้าขาวไว้เพื่ออะไร
เขาบอกสูตรมา
สูตร เขาบอกมานะ
เขาบอกมา ตำราตั้งแต่โบราณนะคะ
เพราะว่าโบราณเขากินเหล้าขาวป่ะเขาเลยเอามาใส่
ไม่แน่ใจ เสร็จแล้วก็จะได้ น้ำดอกอัญชันมา
ให้เราอาจารย์มาแล้ว ว่าล่ะ จริงๆผมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะเหล้าขาวลองดูแล้วกันนะฮะโบราณเขาว่ามา
ค่ะ
ใส่ เทให้ ใส่ในฟอกกี้แล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาของเด็ก
ค่ะ
ที่จะต้องเอามาเป็น นางแบบของเรา เดี๋ยวเราไปตามนางแบบมาก่อน
เชิญเลยค่ะ
แต่งตัวยัง นางแบบรับยังต่อไปนางแบบนะครับมาแล้ว เดี๋ยวขยับไปทางนั้นหน่อยให้นางแบบ นางแบบ นางแบบยืนครับนางแบบ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ลงก่อน นางแบบมาโชว์ตัว นางแบบไม่มีอะไรเล่นแล้วนางแบบก็ต้อง อยู่กับฟอกกี้ นี่นะครับคือน้องมานีนะครับนางแบบของเรา จัดการ มาแล้วครับสีม่วง ฉีดเข้าไป นางแบบของเรานิ่งมากนะครับตอนนี้ ฉีด ให้ผมฉีดให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฉีดตัวมันไหล
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าต้องขึ้นเยอะ นางแบบของเรา หมดยังครับ ผมว่าเอาอีกดีกว่า
เฮ้ยมันจะไหลใส่ตาลูกนะ
ข้างหลังไม่โดนตาอยู่แล้ว ตรงหัวตรงกลางหน่อย
นี่
อันนี้นะครับทาแล้ว ดอกอัญชัน เสร็จแล้วทำไงครับ
เสร็จค่ะก็ชโลมไว้ประมาณ20นาที
จะลงมา20 นาทีนะครับนางแบบของเรา
แล้วค่อยไปล้าง
จบ ตอนนี้น้องมานี ถูกฉีดดอกอัญชันแล้วแล้วตรงคิ้วอะทำไงอะ ตรงคิ้วเดี๋ยวผมไปบี้ดอกอัญชันมาให้จับไว้ก่อน ตรงคิ้วมันจัดการง่าย มาแล้วครับตรงคิ้วอ่ะ ยังไงครับบี้ไปเลยเหรอครับ ขยี้ใส่มือก่อน
ค่ะ
บี้ใส่มือก่อน
อ้าว
เดี๋ยวพ่ออีกข้างหนึ่งของพ่ออีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ <laughs> หวย ถูไปเลย จริงๆแล้วผมว่าบี้ใส่หัวเลยดีกว่านะเนี่ย
อุ๊ย
ตอนเนี้ย เดี๋ยวมาอีก
จึ๊บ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  ห้ามกินนะลูก
มาอีกแล้ว อันนี้ดีกว่าม่วงเข้มเลยมานี่ อ่ะแม่ช่วยใส่หน่อย เมื่อกี้นี้อาจจะ ได้ไม่เต็มที่ ถูหัวเลย ถูหัวเลยตามสูตร สูตรไม่ได้บอกมาแต่ว่าทำเอง ไหนมานี
ไหนดูหน้าหน่อย
ไหนมานีโชว์หน่อยสิโชว์หน้า โชว์หน้าหน่อยอ่ะ โชว์กล้องอึ๊บมองกล้องอาจจะจับดิ ให้มานีมองกล้อง เอายกเข้ามาใกล้ๆได้มองไม่เห็นเลยอะ ว่าคิ้วมีหรือเปล่า
อ้าว
โชว์ตัว
โชว์ตัวหน่อย ฮึบ
โอเคนะแล้วก้มลงก้มลง เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นตรงคิ้วไหมมีสีดอกอัญชันแล้ว โอเคครับ